สวัสดีค่ะ มาพบกับ VJ หมวยซิวมิวสวยนะคะ เห็นหมิวแบบว่าจีจ้าเขาเรียกว่าฮันเลวังกาขนาดนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะโดนกี่ครั้งหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะมาฟินกับกิจกรรม POP Greet POP Greet นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะกับ 1 ชั่วโมงเต็มค่ะ ที่เราจะอยู่กันที่ร้าน Pop Me Up นะคะซึ่งเป็นร้านเค้กป๊อปนั่นเอง ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาจะเอาเค้กนะมาปั้นเป็นรูปตุ๊กตาสิงสาราสัตว์ตามช่อง Animal Planet ทั้งหลายนะพร้อมกับเคลือบนะคะ ลงไปในช็อกโกแลตสุดแสนหวานอร่อยเร็ดมากเลยจริง ๆนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะจะต้องเขาเรียกว่าคิดแล้วว่าวันนี้เนี่ยหมิวจะพาเพื่อนๆเนี่ยมา meet and greet กับใคร แล้วทำไมต้องมาที่ร้าน Pop Me Up แล้วเค้กป๊อปเนี่ยมันคืออะไร ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย You're my girlfriend ฉันขอเป็น boyfriend แหมแค่ร้องเพลงแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะมาหาใครนะต้องการแค่เธอ tonight tonight baby เอ้ย ไปเข้าไปข้างในเลยดีกว่า เอ๊ะ ว่าแต่เรามาหา MJ แต่เดี๋ยว MJ หายไปไหน เขาอยู่ตรงนี้แล้วกับเพื่อนๆอ่ะ 안녕하세요
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่นะคะเราหาตัวเจอแล้วนะคะสำหรับศิลปินนะคะที่เราจะมา
ครับ
Meet and Greet กันนั่นเองกับ POP Greet Project 2 นะคะ นั่นก็คือ MJ Martin ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
แม่แต่วันนี้นะคะ
ครับ
เราก็จะมาแบบว่าทำขนมกรุบกริบน่ารักกันนะ แล้วเราก็มาเยือนที่ร้าน Pop Me Up นะคะ แต่ว่าถ้าจะแบบไม่ทักเจ้าของร้านเขาก็ดูน่าเกลียดเสียยิ่งกระไรจริงๆ เดี๋ยวเรามารู้จักเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่ติวค่ะ พี่ติวค่ะวันนี้เนี่ยอาจจะต้องรบกวนนะคะ ให้พี่ติวเนี่ยช่วยเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปให้กับเรา 3 คนหน่อยนะคะ แล้วก็แบบว่าอาจจะให้เป็นกรรมการตัดสินนิดนึงว่าแบบใครปั้นเค้กออกมาได้น่ารักกว่ากัน โอเคเลยนะ แต่ก่อนอื่นถามมาร์คจินหน่อยดีกว่าว่ามาร์คจินเคยแบบเขาเรียกว่าทำขนมบ้างปะ
สำหรับมาร์คยังไม่เคยครับ
จริงเหรอไม่เคยเลยว่าตายแล้วแล้วจินอะ
ครั้งแรก <laughs> ใช่ครับ Have you ever
I tried before.
Yeah, try before คือเคยทำมาแล้วนะคะอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมกิจกรรม POP Greet Project 2 ในครั้งนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ เป็นครั้งแรกของมาร์คจินด้วยที่ได้มาทำ
ค่ะ
Meet and Greet อย่างนี้ แล้วก็ได้มาทำขนมด้วย
What about you, Jane? How do you feel?
How do you feel?
<laughs> I actually wanted to come this kind of shop before, but like today, like very good opportunity to come, and I'm happy.
อือฮึ อ๋อ I'm happy for you too นะคะคือเขาก็แบบว่าดีใจมาก
<laughs>
แล้วก็รู้สึกดีที่ได้มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยให้เขาไปแบบเตรียมตัวเลยดีกว่า เพราะว่ามา Meet and Greet ทั้งทีหมิวไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน จะต้องพาสาวๆมาร่วม Meet and Greet ด้วย เดี๋ยวเจอกันค่ะ MJ โอเคตกใจป่ะคะไม่ตกใจเนาะตลกดีอ่ะโอเคค่ะแล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กับ MJ นะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็นเจ้าของคำถามที่จะชวนให้เพื่อนๆชาวป๊อปเนี่ยมาร่วม Meet and Greet นะคะและคำถามที่เราถามกันไปกับ POP Greet Project2 ค่ะที่เราถามกันว่า MJ ย่อมาจากอะไรวันนี้ค่ะ ตัวเป็นๆของเขามาให้คำตอบเฉลยกันแล้วงี้ ถามกันเลยว่า MJ ย่อมาจากอะไรค่ะ
ย่อมาจากมาร์กนะครับ
Engine ครับ
โอเคเป็นมาร์คกับจินนั่นเองนะคะก็คือเป็นชื่อตัว
ครับผม ใช่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไม่ใส่แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอเคมาร์คกับจินนะคะซึ่งเป็นตัวย่อชื่อเล่นของเขานั่นเองนะคะ และจะบอกว่าหมิวไม่ได้เป็นคนตอบนะ มีแบบว่าสาวๆเขาส่งเข้ามาเยอะมากรู้ป่าวว่ามีคนหนึ่งอ่ะส่งเข้ามาเป็นร้อยอันเลย
โอ้โห
เพื่อที่จะมาเจอ both of you you know
โอเค
ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเชิญน้องๆทั้งสองคนที่มาร่วม meet and greet กับเขาเลยดีกว่าค่ะ มาเลยสาวๆ โอ้โหไซส์ XS กันทั้งนั้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตัวเล็กน่ารักมากตัวเท่ากันเลยอ่ะโอเค แล้วนี่ก็คือน้องสองคนค่ะที่ได้เขาเรียกว่าส่ง SMS เข้ามาตอบคำถามนะคะแล้วเป็นคนที่ตอบถูกต้องเลย ถามกันเลยชื่ออะไร
ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่นแล้วน้องคนนี้ล่ะคะ
ชื่อก้างค่ะ
น้องกั้งนะคะอ่ะสองคนนี้ส่ง SMS เข้ามากี่อันนะถามกันเลย
ส่งมาประมาณ30 อัน
30 อันนะฮะ
30 อัน น้องกั้งอ่ะ
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ได้ข่าวว่าส่งมาเยอะนะคะเหยียบร้อยเหยียบร้อยคนนี้พ่อแม่ไม่ว่านะ ไม่ว่า
เดี๋ยวเก็บตังค์ที่จินฮะ
เดี๋ยวว่าเขาเรียกว่าวางบินมาได้ที่พี่จินนะ
อ่า
อ่ะโอเค วันนี้เนี่ยสองคนเนี่ยเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเขาได้ถือไข่มาด้วยนะคะอุ้มไข่นะคะกระเตงไข่มา
กระเตงไข่มา
ใช่กระเตงไข่มากันคนละใบนะคะซึ่งในไข่นี้เนี่ยมีคำขอพรของน้องเขาสองคนอยู่กะว่าเขาเรียกว่าเบรกสุดท้ายเนี่ยจะได้รู้กันแล้วว่าคำขอตรงนี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรค่ะต้องติดตามจนจบรายการละกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเขาเรียกว่ามาแบ่งทีมกัน เดี๋ยวเราไปแบ่งทีมกันเลยค่ะ MJ โอเคค่ะ เป็นการเปิดนะคะอ่ะตอนนี้ค่ะเราได้เขาเรียกว่าเป็นตัวที่จะมาแบ่งกลุ่มแล้วนะคะว่าใครจะได้คู่กับใครค่ะโดยการจับไม้สั้นไม้ยาวซึ่งเป็นป๊อปเมียเป็นเค้กป๊อปของเขานั่นเองนะคะโอเคเอาเป็นว่าให้จับพร้อมกันเลยดีกว่า ดูซิว่าดวงใครจะสมพงกับใคร พร้อม 3 4 ค่ะ
จับ same time
จับค่ะเชิญค่ะ
เออ
Pick one ค่ะ yeah
เท่ากันหมดเลยครับ
so อันนี้กับอันนี้เดี๋ยวดูซิเทียบกัน เฮ้ยหากันจนเจออ่ะ อันนี้นะคะ เฮ้ยใช่เลย สรุปแล้วเนี่ยสองคนนี้น้องกั้งกับจินได้จับคู่กันไป
โอเค
ส่วนม้ากับน้องปิ่นก็ได้คู่ตรงนี้กันไปนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราให้เขานะคะสุมหัวตั้งชื่อกลุ่มกันดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มจะชื่ออะไร Let's go โอเคถามมาร์คก่อนเลยของมาร์คชื่อกลุ่มอะไรคะ
F Mark ครับ
F Mark มัน stand for อะไรคะ
Fans Mark
Fans Mark คือแฟนของมาร์คนั่นเอง
ใช่ครับ
ตายแล้วบิดเป็นเกลียวเชียวโอเคอะถามสองสาวคนนี้มาดีกว่าน้องกั้งกับจินชื่อกลุ่มอะไรคะ
KJ ครับ
KJ มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อน้องก้าง and Jin ครับ
เฮ้ยอย่างนี้น้องกั้งละลายเลยอ่ะดูสิตัวเล็กลงไปเลยโอเค
KJ ไม่ใช่ไข่เจียวอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไข่เจียว
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไข่เจียวด้วยนะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เราได้ชื่อกลุ่มกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติการขั้นต่อไปกันติดตาม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ติดตามแล้วกันนะคะ แต่ก็สู้ๆค่ะ
อือฮึโอเค
Fighting.
Fighting fighting okay just maybe it's easy to like too easy to win Mark. Maybe yeah, just I'm gonna calm down today and then make it like easy for pop me up.
เมื่อกี้ทีมนู้นนะครับบอกว่าจะควักอะไรออกมาแต่พวกเรานี่ควักชัยชนะออกมา ไม่มีคำอื่นจะพูดนอกจาก ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
ใช่ครับ